หน้านมๆเลย เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าโดนอีกแล้ว ข้างหน้าโดนโอ้โหตัวใหญ่เว้ย ปลาดุกมั้ง โอ้ยปลาดุกปลาช่อนตัวใหญ่เว้ย โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่เลยนี่โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ ดูเพื่อนดู โอ้โห แน่นอนแน่นอนเหยื่อเขียดเรา เข้านี่ก่อน เกือบโลมั้งนี่เกือบโลมั้งนี่ กินขนาดนี้มันจะเหลือมันจะหลุดไปไหนนะปากเต็มปากมัน โอ้โห นี่ โอเค